ตัวเหี้ย
ครับ
เล่นอะไรอ่ะ
มาเล่นด้วยกันไหม
ยังใหม่อยู่เลย หันมายิ้ม ตัวเหี้ยคานอยู่เลย
ลำบากไม่หายเลย อย่าให้รู้นะเว้ยว่าใครมาแกล้งไอ้สัตว์ปล่อยงานลง
เหมือนเล่นเลโก้เลยนะ
สนุกสนานนะ
หัวทุบ
อย่าให้กูเจอนะกูจะสักตีนที่หน้าผากเลย
เหมือนจะหัวนะยิ้มเลย คุณไปเรียนมาจากที่ไหนครับวิชาพวกนี้
เมื่อคืนผมฝันครับ วันนี้เลยลองทำ
แล้วเวลาเขาให้ไปอบรมเรื่องซ่อมรถทำไมคุณไม่ไปครับ
ผมไปดูหนังนะ
ไปกับใครครับ
อันนี้คือต้อง ขอปิดเป็นความลับนะ เป็นตัวละครที่เปิดเผยไม่ได้
เป็นไง
ผู้หญิงบอกอยู่กับกูแล้วลำบากเป็นผู้นำไม่ได้เลยนะกูอยากให้มันแบบรถมันยางรั่วบ้าง งั้นกูจะเป็นผู้นำ
เนี่ยเล่น เล่นกันแล้วเล่นไทยอ่ะ
โอ้โห นี่ครับต้นเหตุครับ
โอ้โห
ต้นเหตุครับ สงสัยไปดิฟมาจริงๆต้นเหตุเลยครับวันนี้
เข้าไปได้ไงครับ อย่าเอาออกนะครับเดี๋ยวเลือดไหล นี่ เอา โดนเรือใบครับ
โดนเรือใบ ไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวพี่
เรื่องนี้แม่งคงไม่ได้หรอกมึงก็บอก
ด่าได้ไง
โดนเรือใบ โอ้โห นี่คุณไปสักที่ร้านไหนมาครับไก่แทททูใช่ไหมครับ พอนะ